นี่พี่น้อง ว่านแหไปได้กระยามขาได้ปะขอ มา มายังไงวะ ว่าน ปลาดุกกระต่ายทักข้อละ ว่าน ว่าน ปลาเปื่อยดอกจะโกเปื่อย แป่งกระปุกหมดแล้ว ทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนค่ำๆมื้อนี้ ประมาณสี่โมงปลายๆเกือบสี่ห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แปงก็เปิดคลิปตอนค่ำอีกแล้ว มากินซ้ำค่ำมื้อนี้นะมาหาปลามื้อนี้ไม่ได้กินปลา คอหาปลาคอมือ ต้มก็พี่น้องเอ้ย หาปลาคอมือต้มส้มนะคันใดนะ มื้อนี้มีแนวกินแรกแน่นะ หาว่าสิหาปลาคอมือต้มส้ม คันใดตัวเยอะสิต้มส้มกินมีต้มกับแกงนี่ละ มาผู้เดียวตึกผู้เดียวลองเบิ่งสิได้จำเลยพี่น้องเอ้ย มาค่ำแล้วมื้อนี้นะ ผากำลังฮือฮืออยู่ทนก็ยิบอยู่เนี่ย ยิบยิบยิบอยู่แต่มีแห้งนะ ไปเบิ่งเดียวพี่น้อง มาโดดเดียวเลยมันนี่ ตกก็พ่อกระเทินผลก็มีพ่อแห้งเถอะพี่น้องเอ้ย พ่อแต่ทำนี้ละ ผลพ่อกระเทิน บุพอได้อยู่พายพอได้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง โอ้หอดผายน้ำเริ่มน้ำไหลเลยเลย ฝนตกตื้มน้ำไหลหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ก็ชิวันแหเลยบัดนี้ มัดงมนะผู้เดียวนะ มึงมันขึ้นแน่ปลามขึ้นมันบอด เอาน้อยเลยพี่น้อง จากมันปลาลุดเลยพี่น้อง ปลาลุดแล้ว มาพี่น้องเอ้ยยามนานก็สีมือละ ได้ปลาดุกสองโตปลาลุดแล้วตัวนึงปลาข้อน้อยสองโตพี่น้องเอ้ย มาแกะขาก่อน ตึกปลาเพื่อ เฮียไปได้เยอะนี่พี่น้องเอ้ยเฮียว่านี่พึ่ง คือบ่วะ อืมปะคอปะคอปะคอ นี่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  นี่พี่น้อง ว่านแหไปได้กระยามขาได้ปะคอ มา ไปยังไงวะ อืมปะดุกปะดุกปะดุก นี่พี่น้องมีอีก ปะคอปะ ปะคอปะคอปะ โอ้ ขออีกแล้วพี่น้อง สองโต ท่านแหไปได้แต่ก็ แต่ก็ได้ถือขานะ ดูวะ เห็นหรือเปล่า โอ้หนาวไปน้องคำละ เมื่อก่อนจะหอคันจากดอกจะหอคันจากปีกหน่อยนี่ตึกผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ได้ถือแหนะปลาดุกสองโตปลาคอน้อยสองโตปลา ปลารดตัวหนึ่งแล้วก็ถือขาอีกสองโตปลาคอ อันนี้พี่น้อง นี่ก็พอกินละมาคือบ่ได้ได้ สิแกงเอาไปแกงต้มเอาพี่น้องเอ้ยมือนี้ พอกินแล้วนะชำนี้กันนะ ไป มือพบพอเดียวอยู่เฮิรนพี่น้องเอ้ยมาอาบน้ำก่อนขั้นขนาดเดี๋ยวนี้นะหอยขั้นกินเมื่อแล้วค่อยนะพี่น้องมอนหื่นค่อยอาบน้ำเลยฝนตกพี่น้องเลย ตกลิ้นอยู่ตอนนี้นะ นะวันนี้นะสิเฮ็ดแกงปลาชื่อดอกจะโกบอีเมะเพิ่นได้ดอกดอกจะโกบนะ ไปชื่อดอกจะโกบนะนี่ ชื่ออำเภอเบ้
จักรู้แต่อันนั้นนะ
ฮะถ้ามันเฮามาขายนะ
อืม
อ่าพี่น้องดอกจะโกบนะนี่
ร้านเตียว
มันพ่อแม่พี่น้องเอิ้นเอิ้นดอกเลยนี่นะนี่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  มันเขาเอิ้นดอกจะโกบนะแกงชิ้นนี่ชิ้นโง่ชิ้นควายชิ้นหมูชิ้นพอเลยแซ่บนะพี่น้องเอ้ย แกงเชื่อเล่นแห้งแซ่บเนาะเว้ยเนาะ
แกงเต้า
อืมอ้อมเชเล่น อ้อมเชเล่นอ้อมเชเต้า ดอกจะโกบพี่น้องเอ้ย น่ะเชื่อตุงยางอีเมเด็ดเด็ดตีนอยู่ โอ้ข้อยก็ไปกินหลายปีได้นี่แม่นโหวดสิบกว่าปีละ ดอกจะโกบไม่ได้กินง่ายพี่น้องเอ้ย นี่ อ่าน้องแข่งดาจึงจะ โอ้ โน ยังมานอนเว้ยอ่ะ หันหันหันหลายเหยเพียงดาวก็ไม่เช้าคนนะหันหันหันพี่น้องเอ้ยดื้อผมเลยหิวหิวเฮนะ ก่อนน้องเอ้ย ปลาทะเลเบิ่งในรอบปีโคกก่อน เพราะว่าไปกินหลายปีแล้ว ผมต้องแห้งกับการอึ่งในมันนี้นะ อึ่งนี่อึ่งตัวหนึ่ง โอ้แต่ก่อนก็มีเพื่อนอยู่ เนี่ยหลังพัดติดทั้งหมดเลย
อีคือ
ไม่มีหมอ
ยักษ์หลาย ยักษ์หนี
เอามาแล้วผมเนี่ย นั่นแหละ มีมีไม้ไม่ทันนะ
จ้ะ
มาป้าจ้ะ
มันก็ป้า
นั่นแหละ เขาพูดเขาออกผม
มันจะแก่แก่
มันก็ประคองอีกแค่งานเรื่องนี้ มันปานที่ที่
เอาเถอะ
มาเบิ่งปลาเฮาบัดนี้ เราได้หลายชุดเลยปลาเฮา วัน ปลาดุกกระต่ายทักคอละ มัน มัน นี่แกงปลาคอนี่ชื่อดอกจะโก้พี่น้องเอ้ย ปลาดุกนี่ชื่อตู้ไว้ ปลารดอีปลารดกระไดนะ ปลาคอเยอะช่องโตนะทึ ทึลาทึอันนั้นเนี่ย มาพี่น้องซอกเก็ตก่อน ซอกเก็ตก่อนพี่น้องเอ้ย แกงปลาชื่อดอกจะโก้แซ่บได้พี่น้องเอ้ย อืมพักแล้ว อืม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 กูบอกว่า ซอยก่อนพี่น้องเอ้ยซอยแกงก่อน โย่ ย่าน แกงปลาเลยเว้ย แกงปลาค้อได้ อืม มาวันนี้มาล้างดอกจกวบก่อน ดอกจะจะโปร มีสิบพันเลยพี่น้องเลยนะ แพงใช่ไหม สาม นี่ปลาเขาก็เรียบร้อยนะ ทำการแกงก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำก็กระเตรียมเรียบร้อยละ ค่อยใส่หัวชิคือแล้วล่ะ แกงปลาชะดกจะโกบ ค่อยตำแจ่วก่อนพี่น้องเอ้ย ตำคิดดิบบ่คิดดิบบ่ เอาละยันเพชรพี่น้องเชื่อลาย เดี๋ยวไปค้างก่อนน้ำฮ้อนน้ำให้เดือดละ นะพี่น้อง น้ำเดือดคักครับพี่น้องเอ้ยนะฮะ ซื้อปลาก่อนซื้อปลาแล้วซื้อดอกจะโกบเลยนะ น้ำลายผมจักดอก เชื่อดอก ซื้อของเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยมันจะแซ่บนะ โอ้เจ๊ดอก
รักไอ้ชื่อคนชื่อของ
เนี่ยนะเริ่มเปื่อยเนี่ย อ่าตัวพี่น้อง ปลาเปื่อยดอกจะโกบเปื่อย แป้งกระปุกหมดแล้วนี่ปรุงปรุงเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย แป้งปรุงเครื่องก่อนเด้อ มาปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็เสียบปลาแดะพร้อม แล้วนะ ถ้าอีกจังหน่อยก่อนมาชิมเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว้าตัวพี่น้องเอ้ย หอมแต่แซ่บล่ะ อืม โอ้ปลาดุกปลาคอแกงปลาคอปลาดุกไปแกงให้ พอดีน้ำพอดีตอนพี่น้องเอ้ยมึงมาแปลงชิมก่อน แปลงชิมก่อนชิมดอกจะโกบผมนี่ ชิมตอนดอกจะโกบนำพี่น้องเอ้ยนี่ อืมหอมดีพี่น้อง อืมพอดีเลยพอดีแซ่บ หวานดอกจะโกบ อืม หวานน้อง อืมใช่ปะปรุงก่อน อืม หอมพี่น้องเลย มาก่อน เอามาใกล้ๆ อืม แกงปลาคอเจดอกจะโกบ แนวแซ่บอาหารป่าพี่น้องเอ้ย หากินยากดอกจะโกบนะปีนึงกินเท่านึง แกงที่ได้แห้งแซ่บ ออกมาบ่วะ ตรงน่าจะบ่มาแล้วน่าจะนั่งทาง นี่พ่อพี่น้องแกงปลาค้อใส่ดอกจกวบ แบบชุดแซ่บพี่น้องเลย อ่าตัว ไปกินเดียวอยู่ไหนครับพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องมาแกงดอกจกวบเสื้อปลา
มาแล้ว
เพื่อก็หวานจะแซ่บเพื่อก็หวานเป็นโน่ยิ่งหวานดอกจกวบจักหรอก เป็นโน่เขาไปเซลในเดียวนึงเขายันหวาน ไว้เมมีมักกินเป็นโน่เลยนะอัน อ่า กี่คน อ้ำไม่ใช่เพอ้ำนะ
ลูกนี่
พี่น้องมา อ้ำลูกมาม่าอยู่พี่น้อง
เออ
ไม่ต้องให้เลิก
เออกินข้าวมา
มา
นี่โอ้แซ่บเนาะ
ก็ให้มึงเก่ง
หวานจำเรื่องหวานเนาะ
ว่าบ่ครับ
เขาเยอะอยู่นี่กัน
มันเริ่ม
หวานแก้ว
ของไปเต้วนะ
มันที่โตโตตายเมื่อมึงเอาไว้เลยมึงไว้
ว่าชมเนี่ย ไปเฮิรนบ่
เดี๋ยวที่มี
เจ้าเฮิรนมาเจ้าเฮิรนเอาไว้ยกโทษนี่ อือหือไปอยู่เธอจ้ะ
แห้งเมืองสาวอ่ะ แห้งอยู่เชื่อจักไหม ไอ้พวกคนจริงอ่ะ
ป้า ป้า
แต่ทำมาทำมันทำเดียวเนี้ย เราไปเท้าเอามากกว่าเลย พวกก่อนถ้าพวกก่อนมานะ ไม่ใช่อีกโม รถเปิดก่อนเปิดเป็นทุกให้ ให้อยู่ เปิดมีโซฟานะท้ายอยู่กัน
เออ ตั้งเป็นที่เต้า โอ้
เรากินน้ำอิ่มกับฝนตกเล่นพอไปน้องเลย วันนี้ก็ ว่าสิไปกันคบกันเครียดกันอึ่งละฝนตกเล่นอยู่เนี่ย ข้างฟ้าห้องพร้อมสิปิดเน็ตปิดปิดโทรศัพท์ไปพี่น้องเลย เอาบ่แปลงกับผมมกขอบใจนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ตามชมนะ พบกันใหม่คลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเลยวันนี้ฝนตกแห้งขนาด พาไปหาการก่อนรักนี้ตัวเก่ามาสบายดีบ๊ายบาย